สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอจะเคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้พาไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดแรก OKJdum สนับสนุนโดย Line @บอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่@บอลรอง อ้าวก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำก่อนนะ แล้วก็แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย กดไลค์ตั้ง See First YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆฝากด้วย OKJdum กำลังจะ 1,000 sub แล้วขอบพระคุณมากๆนะเอาวันนี้ไปดูคู่เที่ยงคืนตรงนะพวกแกสปาร์ตักมอสโกพบกับเบนฟิก้านะจ๊ะ โดยสปาร์ตักเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 จาก 5 นัดล่าสุดนะเบนฟิก้าจากโปรตุเกสชนะ 3 เสมอ 2 ก็เรียกว่าฟอร์มพอไปวัดไปวากันได้ทั้งคู่ คู่นี้เจอกันมา 2 ครั้งในปีเดียวก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2012 นะ เกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่า 2 เกมนั้นเนี่ยใครเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นชนะวันนี้เล่นบ้านสปาร์ตักมอสโกนะลองรอดู ตัวผู้เล่นวันนี้เจ้าถิ่นใช้จอร์จี้ซิกิยานะโรมันซอฟนินตรงกลางและศูนย์หน้าอเล็กซานเดอร์โชโบเลฟนั่นเองนะ ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยโอ้โหชื่อคุ้นหูหมดเลยนิโคลัสโอตาเมนดี้ราฟาซิลวาฮาริสเซเฟโรวิชพวกนี้ก็นำทีมมา คู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอก็มีสูงนะ เพราะแต่มองไปมองมาเบนฟิก้าเนี่ยผู้เล่นแนวลึกมันดูดีกว่า เกมรับก็ดูโอเคกว่าเจ้าถิ่นอย่างสปาร์ตักมอสโกนี้อย่างแย่สุดเสมอและมีมุมชนะอยู่เพราะนั้นวันนี้ทีมเยือนนะเบนฟิก้า
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube OKJdum ฝาก Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะอีหอยหลอดทั้งหลายนะเอาล่ะวันนี้มีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์นะจ๊ะ OKJdum ไปก่อนสวัสดีจ้า